Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศเด้อค่ะ มาจ้ะ มื้อนี้ Saosisaket แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักขะแยงค่ะพี่น้อง หอมหอมนัวปลาร้าค่ะ นี่เลยแกงแบบอั่วตั่วเลยค่ะพี่น้อง หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆโล่งคอค่ะ นี่มีลูกโดดนำจ้า ไปจ้าพี่น้องไปกินกันเลยจ้า
Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับ Saosisaket คือเก่าจ้า มื้อนี้ Saosisaket มาพร้อมเมนูแซ่บค่ะพี่น้องนี่จ้า แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดค่ะ แกงแบบอั่วตั่วเลยค่ะ อู้ย ควันออกฮวยฮวย มีลูกโดดเนี่ย Saosisaket มักกินลูกโดดแบบนี้ค่ะ ใส่มาเยอะๆเลยค่ะ แน่นๆเลยนะคะ บรรยากาศข้างนอกลมๆพี่น้อง ข่อยย้านแกงข่อยเย็นไวอยู่ จวดจาดฟาดบึ้ม กล่องข้าวเหนียวค่ะ แต่ว่าข้าวเหนียวบ่มีหลายดอกค่ะ <laughs> มาจ้าพี่น้อง มากินกันเลยจ้า มากินกันเลยค่ะ ไป จกข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องออกมานั่งริมระเบียงค่ะ นี่ค่ะ อู้ย ฮ้อน <laughs> อู้ แกงหน่อไม้ ตายแล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มา คำหนึ่งก่อน แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงค่ะ หอมๆ หน่อไม้ขูดค่ะ บ่แม่นหน่อไม้ต่อน ใส่ลูกโดดจักบาท แซ่บ ผู้ใดบ่ทันกินข้าว หากับข้าวกับน้ำมานั่งกินเป็นหมู่กับ Saosisaket เด้อ มันลมพี่น้อง ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวข้าวมันแห้ง อากาศบาห์เรนช่วงนี้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะ เมื่อวานตอนเที่ยงนี่ฮ้อนฮ้อน ตกแลงมา โอ้ย เย็นคักขนาดเลย มุดเข้าที่นอน มุดนอนพุ้น ใต้ผ้าห่มพุ้นนะ <laughs> Saosisaket มีแผนสิกลับไทยอยู่ค่ะ อีก 3-4 เดือนนี่ล่ะ เห็นแกงหน่อไม้แล้วคิดฮอดอีแม่ ลาวมักแกงให้กิน ซดจักบาด คำใหญ่ๆ ส่วง สาวเอาคำใหญ่ๆ อยากได้ช้อนสั้น บ่มีค่ะ ช้อนยาวมันซดบ่ถนัด <laughs> นี่คำ ลูกโดดคำละเม็ด ต้องฟ้าวกินค่ะ เดี๋ยวมันสิเซาฮ้อน ลมมา ลมวอยๆ คำใหญ่ๆ จักบาด อีกประมาณ 3-4 เดือนนะคะ Saosisaket สิกลับไทย อันกลับไทยนี่จะได้เฮ็ดหลากหลายเมนูอยู่ค่ะ มีหมดซุอย่างล่ะค่ะ ของไทยอยู่นี่ แต่ว่าราคามัน บางอย่างบางชิ้นมันก็แพงแฮง คันเฮาไปอยู่เมือง ไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ งบมันก็สิบ่หลายปานใด มันก็พอเฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง หอมผักขะแยง อากาศเย็นๆ ซดฮ้อนๆ คล่องคอคือขนาดพี่น้อง คล่องคอดีขนาดเลย เขาก่อสร้างตึก คำใหญ่ๆ โดนๆ กินเทื่อ แซ่บ ซักผ้าไว้ ทันได้ตากผ้าอยู่ ช่วงนี้แห้งๆ ยาก <laughs> มีแดดแต่แห้ง อากาศมันเย็นค่ะ Saosisaket บ่ค่อยมักกินข้าวเหนียวปานใดเด้อค่ะ กินได้อยู่ ก็กินหน่อยๆ คล่องคอแฮง คันเป็นสูตรหน่อไม้ของแม่ Saosisaket นะ ลาวใส่ปลาทูเค็มนำค่ะ ลาวใส่กากหมูนำ แคบหมู แซ่บ หน่อไม้สด ลาวสิมักแกงแนวนั้นค่ะ แซ่บของลาว แต่ละบ้านแต่ละจังหวัดเขาก็มีสูตรของการเฮ็ดอาหารแบบแตกต่างกันไปเนาะจ้ะ สูตรแซ่บไผแซ่บมันเนาะ Saosisaket ใส่ข้าวเบือหลายๆ โอ้ย อั่วตั่ว ซดน้ำมีแฮง ขนาดว่าฟ้าวกินขนาดนี้เด้นี่ ก็ยังเย็นจนว่า ซดน้ำจนเกลี้ยงถาด โอ้ย แซ่บ เกลี้ยงถาดเลยพี่น้อง แซ่บคักหลาย <laughs> เอาจ้ะ เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ผักขะแยงเนาะ สูตรอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป Saosisaket Esanthaistyle เด้อจ้ะ มื้อนี้สาวศรีสะเกษก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย